มังกรครับผม มังกรเองครับ แน่แน่
ผม ในฐานะฝั่งครอบครัวและคนสนิทของบอลอยากจะออกมาชี้แจงความจริง กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการเสียชีวิตของคุณบอลและอุบัติเหตุกับคุณแก๊กนะครับในมุมที่มีข่าวออกไปหลายทิศทางมากว่าความจริงเป็นยังไงจากหลักฐานที่พวกเรามีเดี๋ยวผมจะให้ฝั่งน้องชายและครอบครัวได้พูดก่อนนะครับ
สวัสดีครับผมน้องพี่บอลนะฮะชื่อบาสตลอดระยะเส้นทางผมมีการอัปเดตและคุยกับพี่แก๊กอยู่ตลอดนะฮะ การหลับหรืออะไรเนี่ยไม่มีแน่นอนเพราะสองคนวันเกิดอุบัติเหตุนะฮะ ไม่ดื่มผมอัปเดตตลอดว่า 5:30 ผมจะไปหาพี่ที่บ้านทุกวัน และผมก็ได้คุยกับพี่แก๊กตลอดจนมาถึง 6:30 แล้วกันจะถึงบ้านแล้วพี่แก๊กก็บอกว่าเข้าไปในบ้านเลยไม่ได้ล็อกเปิดแอร์เปิดอะไรรอเลยเพราะว่าจะถึงแล้วแล้วนี้ พี่บอลก็เพิ่งจะแยกกับน้องคันสุดท้ายแล้วที่จะไปส่งที่พระยืนก็เลยแยกคันสุดท้ายก็ชะลอคุยกันส่งกันก็มีการคุยกับผมว่าจะถึงบ้านแล้วนะ หลานเอาหลานมารอได้เลยอะไรเงี้ยการขับขี่ก็ไม่เร็วเลยคุยกับอัปเดตพี่แก๊กว่าไม่เร็วเลยตอนนั้นพี่แก๊กมีสติ ก็จะถึงบ้านแล้วคนเราจะถึงบ้านแล้วอ่ะพี่
อีก400เมตรจะถึงไฟแดงเลี้ยวเข้าซอยถนนเข้าบ้านนะครับไม่ไกลมากประมาณ โดยจากจุดเกิดเหตุจนถึงบ้านระยะทางประมาณ2โลกับ3โลไม่เกินนี้ครับซึ่งเขารู้เส้นทางนี้ดีรู้แล้วว่าจะถึงบ้านในขณะที่เกิดเหตุฝนตกนะครับแต่ว่าไม่ได้ตกหนักมากซึ่งการที่ฝนตกแบบนี้พวกเราขี่ด้วยกันมาจะรู้ได้อยู่แล้วนะครับว่าไม่ได้เร่งอะไรมากมายเพราะว่าจะถึงบ้านเนี่ยไม่มีใครขับเร็วหรอกครับมีรถอยู่ด้านหน้าแล้วก็จุดที่เลยจากตรงนั้นเนี่ยภาพมันยังไม่มีแต่เราเห็นแล้วว่ามันเกิดจากการที่เราหักหลบนะครับไม่ว่าจะเป็นจากตรงที่ยูเทิร์นเนี่ยมันจะมีเผยออกมาไหมแต่ความชัดเนี่ยอาจจะได้ประมาณหนึ่งแต่เราก็รู้ทันทีครับว่าในจุดที่บริเวณนั้นกับ ภาพทุกอย่างที่เกิดเหตุแม้กระทั่งภาพบอลกับแก๊กที่ออกมาเนี่ยมีหลักฐานทั้งหมดแล้ววิเคราะห์จากทุกๆอย่างรอยของรถถลอกเกิดจากการอุบัติเหตุครับการที่จะล้มไปในทิศทางที่ทุกคนบอกว่าหลับในการล้มในด้านซ้ายคนก็ต้องอยู่ด้านซ้ายครับแต่การที่เกิดการเฉี่ยวชนหรืออุบัติเหตุจากการที่การโดนตัดหน้าแล้วเราหักหลบทันทีเนี่ยโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นได้มากที่สุดแล้วครับที่ลงไปที่เกาะกลางกันทั้งคู่จากแผลของแก๊กนะครับก็คิดว่าน่าจะสไลด์ไปด้านล่างส่วนบอลอาจจะลอยข้าม barrier เข้าไปหลังก็เลยมีอาการหักคอหักนะครับซึ่งเป็นจุดที่เราดูแล้วสะเทือนใจที่สุดอยากให้ทุกคนได้เข้าใจความจริงมีหลายคนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ก็ได้พูดคุยกันไปในวงกว้างและมันทำให้เกิดความเสียหาย กับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเสียชีวิตและออกทริปไปครั้งนี้สัปดาห์ก่อนพวกเราได้ไปทำบุญนะครับบอลกับแก๊กเป็นคนทำบุญตลอดพวกเราจะไปด้วยกันตลอด และวันก่อนที่จะเดินทางก็ยังโอนเงินเข้าไปช่วยเหมือนอย่างที่บอลต้องการเลยครับก็คือไปช่วยแนวรบส่งเงินไปให้ ทหารนะครับผ่านน้องซองดูฮีเป็นการอำลาสุดท้ายด้วยความดี สิ่งที่บอลสร้างมาทั้งหมดครับผมไม่อยากให้ข่าวแบบนี้เกิดขึ้นแล้วทำให้ชื่อเสียงที่บอลได้ตั้งใจสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่ติดตามและรู้จักทุกคนจะรู้ครับว่าทั้งแก๊กและบอล เป็นคนดีแล้วไม่ได้เป็นคนประมาทไม่ได้เคยดื่มแล้วขับอย่างที่ทุกคนได้กล่าวอ้างหรือเอาแก้วหรือภาพมาประกอบต่างๆนานาตามหลักฐานที่มีรูปขึ้นมานะครับนั่นเป็นสิ่งที่พวกเราพกไปแต่มันไม่ใช่สิ่งที่พวกเราทำตอนเราขับนะครับ
แล้วกันขอพูดในความสูญเสียมากกว่าเนาะคือพี่สาวโทรมาจากเมืองนอกว่าบอลเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตแล้วแกก็อาการสาหัสบอกตรงๆว่าตอนนั้นอะช็อกมากเพราะว่าบอลกับแก๊กเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบครอบครัวแล้วเขาก็เป็นคนที่รักครอบครัวมากนะคะเขาจะไม่มีทางประมาทจะต้องระวังตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเรารู้ว่าเราจะต้องดูแลครอบครัวครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหญ่ไม่อยากให้คิดว่าหลานประมาทนะคะเพราะว่าเขาจะระมัดระวังตัวตลอดเขาจะบอกตลอดว่าบอลระวังบอลแก๊กนะดูแลตัวเองได้เนี่ยเรื่องอุบัติเหตุไม่ขอกล่าวลึกไม่ขอพูดลึกเนาะเพราะว่าเราไม่รู้แต่ว่าเท่าที่ดูในคลิปนะคะเท่าที่ดูในคลิปเนี่ยก็ไม่อยากให้ว่าหลานเราประมาทบางมุมบอกอาจจะบอกว่าหลานเราหลับอย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่ามันจะถึงบ้านอยู่แล้วแล้วจะหลับได้ยังไงใช่ไหมคะทุกคนต้องนึกถึงว่าเขาประมาทหลับในอย่างเงี้ยค่ะคนจะหลับในยังไงเวลาก็ไม่ได้มากเวลาก็ไม่ได้ดึกมากถึงขนาดจะต้องได้หลับในเวลายังเป็นเวลาที่คนยังเดินทางยังอะไรอยู่เลยไม่มีทางหลับในอยู่แล้วนะคะอยากให้ทุกคน ให้กำลังใจบอลแล้วก็ให้กำลังใจแก๊กนะคะตอนนี้ก็คือเราก็สูญเสียนะคะแค่เราสูญเสียเราก็เสียใจมากแล้วนะคะเสียใจจนไม่รู้จะเสียใจยังไงแต่ว่าก็ยังดีใจที่มีคนรักบอลนะคะมีคนรักบอลกับแก๊กเยอะมากและการไม่เคยเห็นลีดเยอะขนาดนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ
ผมขอพูดในฐานะที่เป็นรองประธานและกันใน chapter ที่บอลเป็นประธานอยู่เราออกทริปด้วยกันบ่อยมากไปทุกที่ด้วยกัน บ่อยมากเรื่องอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นน่ะเราอยากให้ มองว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับผมบอลเนี่ยไปกับแก๊กตลอดแล้วถ้าแก๊กซ้อนท้ายคือแก๊กจะเป็นคนที่คอยเตือนบอลตลอดถ้าบอลขับเร็วเกินไปแก๊กเตือนถ้าบอลมีอาการไม่ดีคือแก๊กเขารู้ได้เขาก็จะคอยเตือนคอยสะกิดตลอดบอลขับเร็วไปแล้วนะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะไม่อยากให้มันเกิดครับผมมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆ
ผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงละกันที่ผมก็อยู่ทีมงานกลุ่มของพัทยา ผมก็ได้ออกทริปกับพี่บอลประมาณ 2-3 ทริปละซึ่งผมก็รู้จักพี่บอลในระดับหนึ่งเลย ตรงที่การขับรถขับลาของแกแกจะขับโคตรระวัง และเป็นคนที่อึดเป็นคนที่รู้ตัวเองค่อนข้างที่จะชัดเจน ทุกคนก็คงเห็นหลาย ๆทริปแล้วที่พี่บอลได้สร้างผลงานไว้ การขับทริปจากตะวันออกไปตะวันตกแบบไม่ได้หยุดพักจากใต้ขึ้นไปเหนือแบบไม่หยุดพัก ผมเชื่อว่าพี่บอลเป็นคนที่รู้ตัวเอง คือถ้าแกไหวแกจะลุยต่อ ถ้าแกไม่ไหวแกก็จะพัก แกไม่มีทางหลับใน แกไม่มีทางฝืนตัวเองแน่นอน เพราะสุดท้ายแล้วพี่แก๊กกับพี่บอลทั้งสองคนแกช่วยเหลือกัน เตือนกันเตือนสติกันตลอด ผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ขอยืนยันว่าพี่บอลก็ประสบอุบัติเหตุ โดยที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แกก็จากลาไปด้วยความสงบ มันก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น
แรงบันดาลใจ ที่บอลได้สร้างไว้กับทุกๆคนที่รู้จักใกล้ชิดทั้งสนิทและวงกว้างเหมือนที่เราได้เห็นทั้งรอยยิ้มแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในการขับขี่ใช้ชีวิตวิธีคิดทัศนคติดีๆต่างๆนานาที่ทุกคนเริ่มแชร์ให้ทุกคนได้เห็นโมเมนต์ที่เขารักครอบครัวเขารักมากครับครอบครัวที่บอลอยู่มีทั้งตั้งแต่เริ่มต้นและเข้ามาจวบบรรจบกันใหม่ทั้งฝั่งแก๊กและฝั่งบอลและคนอื่นๆอีกมากมายบอลเป็นคนรักครอบครัวครับรักทุกๆคนจริงๆรักเพื่อนรักพี่รักน้องพวกเราในฐานะที่เป็นคนในครอบครัวเป็นญาติเป็นเพื่อนและเป็นคนที่ศรัทธาในสิ่งที่บอลและแก๊กได้ทำตอนนี้บอลจากเราไปก็จริงครับแต่สิ่งที่บอลฝากเราไว้แม้กระทั่งน้องชายก็อยากให้ทุกคนจำในสิ่งที่ดีที่สุด ในมุมที่บอลได้ทำไว้ครับไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนได้พูดมาหรือสังคมพูดวิจารณ์กันอยากให้จำในสิ่งที่ดีครับสิ่งที่ดีมันจะยังอยู่ตลอดไปครับและอีกในมุมหนึ่งคือแก๊กเขายังมีชีวิตอยู่ครับตอนนี้กำลังแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะกลับมาสานต่อสิ่งที่ทำไว้แน่นอนครับ อยากให้ทุกคน หยุดวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็พูดกันไป เอาเองแล้วมองแต่สิ่งที่ดีครับสุดท้ายไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามจงจดจำเขาแบบตำนานครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณทุกคนมากครับ